สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการย้ายบ้านกันค่ะ วันนี้เราจะทำการย้าย camper ไปยังอีก site หนึ่งนะคะ เราจะได้มาดูกันว่า ความวุ่นวายมันเป็นยังไงนะคะ <laughs> เพราะว่าในการย้าย camper มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากความวุ่นวายที่หนึ่งก่อนนะคะ ที่มันวุ่นวายเพราะว่าเราจะต้องเก็บของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ มาทำความสะอาดให้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเก็บมันลงในที่ที่เราจะต้องเก็บนะคะ และขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดมากที่สุด เพราะว่าแม้กระทั่งพรมนะคะ เราก็จะต้องทำการเอาไปสลัดด้านนอกนะคะ แล้วก็เอามาพับเก็บ พวกของใช้นะคะที่เป็นแก้วเป็นกระเบื้องเป็นเซรามิกนะคะ อุ้มก็จะเอามาห่อใส่ผ้าขนหนูนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเคลื่อนย้ายตัว camper เนี่ยมันก็จะกระแทกอาจจะแตกได้นะคะ ของอุ้มอุ้มก็จะเอาใส่ผ้าขนหนูเสร็จแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักนะคะ เพื่อความแน่นหนานะคะ แล้วก็เช็ดส่วนต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็ไปตรวจตานะคะที่ล็อกต่างๆ ว่าเราล็อกเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ประตูตู้ทุกบานนะคะ เราจะต้องเช็คให้เรียบร้อยว่าเรานั้นปิดสนิทหรือเปล่านะคะ และเพื่อความสนุกนะคะ อุ้มก็จะคิดว่าอีฉันนะคะเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เช็คประตูด้านบนนะคะ เช็คให้หมดทุกที่ว่าปิดล็อกเข้าที่หรือยังเห็นไหมคะ อันนี้ทีวียังไม่ได้ลงเนาะ เราก็ต้องเลื่อนมันลง เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่เขาเอา camper มาส่งเราที่บ้านครั้งแรกเนี่ย เขาลืมเอาทีวีลง แล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยมันตีนะคะ มันทำให้เกิดรอยนิดนึง แล้วก็อ่ะต่อไปเช็คต่อไปนะคะ ก็ยัง imagine อยู่ว่าตัวเองเป็น แอร์โฮสเตสค่ะอ่าผู้โดยสารรบกวนนำม่านขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มาเช็คนะคะ ว่าเก้าอี้เนี่ยมันล็อกหรือยังอ่ะล็อกดีแล้วนะคะ ด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูด้านนอกกันค่ะ พอด้านนอกนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดหลังคานะคะ เพราะว่าเวลาเราเลื่อนเข้าเนี่ย มันจะได้ไม่เปื้อนด้านในนะคะ แล้วก็นำ awning เข้านะคะ มันจะได้ไม่ตีตอนที่เราเคลื่อนรถนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำสไลด์นะคะ เข้าไปนะคะ ทั้งในห้องครัวนะคะ ในห้องครัวทั้งสองสไลด์นะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็สไลด์ห้องนอนนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อว่ามีอะไรอีกนะคะ ทำอะไรอ่ะ
ทำอันนี้
นี่เหรอ ใช้เท่าไหร่อ่ะ
ใช้แรงดัน ร้อยยี่สิบห้า พี เอส ไอ
โอเค ผ่านความวุ่นวายจากข้างในแล้วก็ข้างหน้าไปแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงข้างหลังบ้างนะคะ อันอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่เราจะถอดทุกอย่างออกนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถกรองน้ำบาดาลได้นะคะ แล้วหลังเราถอดออกเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ต้องระบายน้ำออกด้วย มันจะได้ไม่มีน้ำเสีย นะคะคาอยู่
Drain the water first.
The water came out down there. All right, done.
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอดปลั๊กไฟออกจากบ้านกันค่ะ คือครั้งนี้เรามาจอดที่บ้านป้านะคะ ก็เลยอ่าไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากนะคะ อันนี้เราก็มาถอดออกจากตัว
Mm.
camper ด้วยนะคะ อันนี้มันจะดึงออกยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีอ่ามีเคียวอะ
I
ค่ะ
haven't figured this thing out all the way.
แฟนบอกว่า ดึงออกยากมาก <laughs> ค่ะ พอดึงออกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปม้วนเก็บนะคะ ไอตัวม้วนเก็บของ camper เรานะคะ มันก็จะเป็นแบบ automatic แล้วก็กดปุ่มมันก็จะหมุนหมุนเก็บให้นะคะ เราก็ต้องใช้ผ้าขนหนูในการทำความสะอาดสายไฟด้วย เพราะว่าตอนที่มันอยู่ข้างนอกวางอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็เลอะเนาะด้วยฝนตกด้วยดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดประตูกันนะคะ เอาบันไดขึ้นนะคะ ปิดประตูเสร็จแล้วของอุ้มมันก็จะล็อกด้วย เพราะว่ากลัวเวลาที่เราขับขับอยู่แล้วประตูมันตีเปิดออกได้เนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายกับคนอื่นด้วย แล้วเราก็จะเสียตังค์นะคะ <laughs> ก็เลยเป็นคนที่จะต้องล็อกด้วย ตรงนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะเอา camper ขึ้นไปอยู่บนรถนะคะ อันนี้เราจะกด hitch height ก่อนนะคะ เพื่อให้ camper เนี่ยมันสูงขึ้นเพื่อที่จะให้ตัว hitch เนี่ยมันสามารถขึ้นไปอยู่บนกระบะได้นะคะ
Yeah.
เราก็จะต้องบอกอันนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมาก
Good.
เพราะว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับคนขับเนาะ
More. Little bit more. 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 Like five centimeter. No, not yet. All right. Good. That's perfect, I think.
เดี๋ยวเราจะเอา camper ลงไปในกระบะแล้วนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตตัวล็อกนะคะ มันจะเด้งตึ๊บอ่า ตัวล็อกแบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือเวลาที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรต่างๆนะคะ เราสามารถถอดมันออกได้นะคะ เราก็จะมีกระบะที่มีพื้นที่ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาทำการล็อกชั้นที่สองนะคะ โดยการใช้โซ่นะคะ ล็อกอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มาเชื่อมต่อระบบไฟนะคะ ระหว่าง camper กับรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นระบบไฟเลี้ยว ไฟเบรก หรือว่ากล้องนะคะ อันนี้เราต้องเชื่อมต่อให้ดีๆเลย เพราะว่ามันจะมีล็อกอยู่นะคะ ต้องให้มันลงล็อก เพราะถ้าไม่งั้นมันเวลาที่เราขับอยู่มันสามารถเด้งออกได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมล็อกโซ่อีกฝั่งหนึ่งด้วย เพราะอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราลืมประจำ <laughs> ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดท้ายรถนะคะ เตรียมตัวพร้อมที่จะออกเดินทางค่ะ เป็นยังไงคะวุ่นวายไหม <laughs> วุ่นวายมากๆเลยนะคะ ในการเก็บสัมภาระทุกสิ่งอย่างนะคะ มันจะมีแบบว่าของชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นจุกกระจิกอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องเก็บลงให้หมดเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ เวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเก็บ camper นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่วุ่นวายสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าก็สนุกค่ะเป็นอะไรที่สนุกเนาะแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนนะคะในชีวิตอ่ะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่ campsite เนี่ย มันจะมีเวลา check out เหมือนเวลาเราไปพักที่โรงแรมอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเวลาแข่งด้วยว่าเราจะต้องตื่นกี่โมงนะคะ ออกมา <laughs> จัดการเก็บของทั้งภายในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็จะต้อง check out ให้ทันเวลานะคะ เพราะว่าบางที่อ่ะเขาก็ชาร์จด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราออกช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่ไปมายังไม่เคยโดนหรอกค่ะ เพราะว่าทันเวลา <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากรู้อะไรในอเมริกาว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะไปตามล่าหาความจริงให้ค่ะ ว่ามันจริงอย่างที่ทุกคนอยากทราบไหมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย